สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาสอนทำขนมคลีนง่ายๆนะคะ ในช่วงกักตัว โดยเมนูวันนี้ที่จะมาสอนทำก็คือขนมเค้กกล้วยหอมนะคะ อันดับแรกนะคะ ก่อนทำขนมเราก็ต้องไปล้างมือเพื่อความสะอาดก่อนค่ะ หลังจากที่เราล้างมือนะคะ เราก็จะมาเริ่มทำขนมกันเลย โดยมีส่วนผสมดังนี้ค่ะ อย่างแรกนะคะจะเป็นไข่ไก่1ฟองค่ะ กล้วยหอม1ลูก แล้วก็กราโนล่าค่ะ อันดับแรกนะคะ เราก็จะเอากล้วยมาบดก่อนค่ะ หลังจากที่เราบดกล้วยละเอียดแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะใส่ไข่ลงเข้าไปตีกับกล้วยค่ะ หลังจากที่เราผสมไข่ลงไปแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็จะใส่เป็นกราโนล่าลงไป ต่อไปนะคะ เราก็จะเทใส่จานเพื่อเอาเข้าไมโครเวฟอบค่ะ หลังจากเทใส่จานนะคะ เราก็จะเอาไปเข้าเวฟ3นาทีค่ะ หลังจากที่เอาเข้าไมโครเวฟ3นาทีนะคะ เราก็จะได้ขนมกล้วยแบบไม่อ้วนไว้ทานกันแล้วนะคะ สุดท้ายนะคะ ก็อยากจะฝากให้เพื่อนๆนะคะ หมั่นล้างมือนะคะ แล้วก็ใส่แมสทุกครั้งนะคะ ที่ต้องไปพบปะผู้คน รักษาระยะห่าง1 เมตรนะคะ รวมกันเราติดหมู่แยกกันอยู่เรารอดค่ะ